ไปไหนกัน
เฮ้ย
สวัสดีนะครับพบกับรายการไปไหนกันเอ่ยนะครับ กับน้องเอิงเอยวันนี้พวกเรานะพาน้องเอยมาเที่ยวที่จังหวัดนครนายกนะครับสำหรับทริปแรกเลยจุดเช็คอินแรกก็คือ วัดมณีวงศ์นะครับ ทุกคนวัดมณีวงศ์นะครับ อยู่ในอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ เรามาปักหมุดที่นี่ที่แรกเลยนะครับสำหรับใครที่นับถือศาสนาก็เรียกศรัทธาในพญานาคนะฮะพวกเราพาทุกคนไปชมถ้ำพญานาคนะหรือที่เรียกว่าวังพญานาคที่ยิ่งใหญ่นะเป็นสถานที่สุดอลังการงดงามมากๆนะในรูปว่าสวยแล้วนะครับ สถานที่จริงยิ่งสวยมากและที่สำคัญเลยอยู่ไม่ไกลนะครับจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เดินทางสะดวกและที่สำคัญถูกใจสายมูมากๆเลย สถานที่นี่นะครับ เป็นถ้ำพญานาควัดมณีวงศ์นะครับ จังหวัดนครนายกนะครับเป็นวัดที่เก่าแก่อีกหนึ่งวัดเลยของจังหวัดนครนายกเพิ่งสร้างขึ้นเมื่อปี 2446 เลยเป็นวัดที่หลายๆคนอยากเดินทางไปกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ มีถ้ำพญานาคที่ยิ่งใหญ่ของพญานาคนะครับสี่ตระกูลสุดแสนอลังการ ด้านในก็จะมีองค์พระประธานตั้งอยู่ให้ผู้คนได้เข้ามากราบไหว้สักการะบูชานะนอกจากนี้ภายในวัดก็จะมีจุดสำคัญนะครับ ที่ทุกคนไม่ควรพลาดอยู่หลายที่เลยก็คือมีกำแพงวัดมณีวงศ์นะครับถ้ำพญานาคนะครับ พระอุโบสถสีเหลืองทอง พระพุทธรูปหลวงพ่อพันล้าน รูปหล่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อุทยานปฏิบัติธรรมไทยนเรศวรนั่นเองนะทุกคน แล้วก็ภายในนะครับภายในถ้ำนะที่สำคัญเลยจุดอะไรของวัดนี้ก็คือถ้ำพญานาคนั่นเองนะพูดง่ายๆคือถ้ำพญานาคนะครับ สวยงามมากๆนะมีทั้งแสงสีนะครับและที่สำคัญคนเยอะมากๆ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ทุกคนต่างมากันกราบไหว้นะครับ มากันชมในถ้ำแห่งนี้นั่นเองนะทุกคนนะ สวยงามมากๆนะครับประติมากรรมนะครับภายในวัดก็จะเป็นประติมากรรมของเหล่าพญานาคเยอะแยะมากมายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายนะครับ ภายในถ้ำนะครับให้ทุกคนได้ เดินชมกันแบบ ตื่นตาตื่นใจกันเลยนะครับผม และที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ พาน้องเอิงเอยมาติดทองนะครับ ปิดทองนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ น้องเอิงเอยและก็ครอบครัวนะครับ ขอให้ครอบครัวนะครับ น้องเอิงเอยมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็เราจะไม่พลาดในการเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ใน วัดมณีวงศ์มาฝากทุกๆคนกันนะครับผม และจุดเช็คอินที่2นั้นคือฟาร์มแกะนครนายกนะครับเป็นทั้งคาเฟ่และสวนสัตว์ในที่เดียวกันเลยนะของจังหวัดนครนายกนะครับให้ทุกคนนะครับได้มาพาน้องเอิงเอยนะครับได้มาสัมผัสอย่างใกล้ชิดกันนะครับมีสัตว์เยอะแยะมากมายไม่ใช่เฉพาะแกะอย่างเดียวนะครับให้น้องเอยได้ชมกันนะและที่สำคัญทั้งให้อาหารสัตว์และเที่ยวชมคาเฟ่และมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับทุกคน ให้ทุกคนได้มาชมกันนะครับนี่คือแบบจุดเล็กๆนะครับของ เขาเรียกว่าของคาเฟ่นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับจุดเขาเรียกเช็คอินของน้องเอ๋ยก็อยู่ที่นี่เลยนะครับปราสาทของ เขาเรียกอะไรเป็นที่อยู่ของเจ้าหญิงสโนไวท์นะเพราะว่าน้องเอิงเอ๋ยนะวันนี้ใส่ชุดเจ้าหญิงสโนไวท์มานะมาหาเพื่อนของเขานั่นเองนะก็คือคนแคระทั้ง7นั่นเองนะครับกับสโนไวท์นะครับน้องเอิงเอ๋ยชอบมากๆเลยนะครับสำหรับจุดตรงนี้นะครับ ก็เลยได้ใส่ชุดเจ้าหญิงสโนไวท์มานั่นเองนะครับแต่ว่าน่าเสียดายนะครับฝนตกนะครับจะแฉะนิดนึงนะครับ แล้วก็พลาดไม่ได้อย่างเช่นเคยนะครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับสำหรับฟาร์มแกะมาให้ทุกคนได้ชมกันนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับจุดเช็คอินที่3เลยนะครับน้ำตกสาริกานะครับเป็นน้ำตกชื่อดังเลยนะครับเล่นน้ำชิวๆกลางป่าเขียวขจีจังหวัดนครนายกนะครับหน้าฝนแบบนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากๆนะครับกับการได้ไปเที่ยวน้ำตกเพราะป่าและต้นไม้จะมีสีเขียวบรรยากาศดีสดชื่นมาก และก็มีน้ำให้เล่นอย่างเต็มที่นะครับแต่ว่าไม่ได้เล่นนะครับเพราะน้องเอ๋ยไม่ได้เล่นนะครับน้ำตกสาริกานี้นะครับเป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับตำบลสาริกาจังหวัดนครนายกโดยน้ำตกของที่นี่นะครับจะมีขนาดใหญ่ไหลตกจากหน้าผาสูงมากๆนะครับรวมทั้งหมด9ชั้นนะครับซึ่งผาที่สูงที่สุดนั้นนะครับจะสูงกว่า200 เมตรเลยทีเดียวและที่สำคัญเลยทุกคนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่เที่ยวของแม่จ๋าละกันนะครับเป็นแบบชมบรรยากาศชิลๆนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับ สุดท้ายนะทุกคนสรุปไม่ได้เล่นน้ำเพราะน้องเอ๋ยไม่เล่นนะครับแช่เท้าแทนละกันนะครับทั้งป๊าป๊าน้องเอ๋ยแม่จ๋ามาแช่เท้านะก็ happy แล้วนะสำหรับของน้องเอ๋ยนะครับผม
ทำอะไรจ๊ะ ดูทำปากกันดิ เอ๊ะ
และจุดเช็คอินสุดท้ายเลยนะครับ เราอยู่กันที่นี่นะครับฟ้าประตานแอดเวนเจอร์จังหวัดนครนายกนะครับที่นี่ก็น่าจะต้องยกให้ป๊าป๊านะครับเพราะว่า ไม่เคยได้ขี่นะครับไม่ได้ขับ ATV นะมาขับ ATV นะครับและที่สำคัญนะครับ ป๊าป๊ากับแม่จ๋านะครับ ได้ขับ ATV นะครับคู่กันนะครับสนุกสนานมากนะครับสำหรับที่นี้ทั้งฝนตกหนักและที่สำคัญฉ่ำมากๆนะไม่ใส่เสื้อกันฝนกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนสนุกสนานมากสำหรับเทปนี้นะครับยกให้ป๊าป๊าเลยละกันนะครับเหมือนตัวเองได้มาปลดปล่อยนะครับทุกคนนะครับในการ ขับ ATV นะครับสนุกสนานมากๆและที่สำคัญมีความสุขมากๆสำหรับทริปนี้นะครับทริปหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับก็สามารถติดตามชมกันได้นะครับกับรายการไปไหนกันเอ่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับผม